สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ หลังจากที่ผม ได้ เอา หน่วยม่วงที่เก็บมา4กระสอบนะมาแกะถุงกระสอบดูแล้วก็ หลังจากนั้นครับผมก็มาเตรียมดินเตรียมแปลงปลูกครับตอนนี้ผมก็ได้ใจ รถ ไถน้อยนะนี่ฮะ พยายามไถ พรวนกล่องดินนะที่มันกองไว้เนี่ยผมพยายามจะไถพรวนให้มันเป็นดินละเอียดขึ้นนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นหน้าดินที่ผมสั่งซื้อมาเมินนะฮะกองไว้แล้วก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้มีเวลาไถพรวน ให้มันเป็น ดินละเอียดนะฮะเพื่อที่จะว่าเดี๋ยวผมจะเอาดินนี่ครับเป็นทำเป็นแปลงเพาะปลูกก้ามม่วงทั้ง4กระสอบครับ ต่อวิธีการทำผมก็จะทำแบบง่ายๆเลียนแบบธรรมชาติครับ ก็คือสมมุตินะสมมุติว่านี่คือต้นมะม่วงนะครับเนาะแล้วก็ มันสุกหล่นลงมาพื้น เรี่ยราดตามธรรมชาติเลยนะผมก็ใช้ การเลี้ยงสเปะสปะไปเรื่อยๆครับ ในนี้มันก็จะมีมะม่วงทุกชนิดที่ผมเก็บมาครับทั้งมะม่วง แก้วมะม่วงงามะม่วงป้อมมะม่วงคุ นะมะม่วง3 ปีนะฮะ ก็ รวมๆกันอกล่องก็มีนะฮะหวานพ่องมันพ่องส้มพ่องปนกันไป ก็ผมจะเอาเลี้ยงไว้ลักษณะนี้แล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะใจนี่ฮะเป็น ดินปลูกนะเป็นดินปรุงอันนี้ผสมขี้เต่าแล้วขี้แกบแล้วเป็น ดินผสมเก่าไว้อันชุดเก่าตีเพาะ ครั้งที่แล้วครับผมก็ จะเอามันมากลบด้านหน้าแหมกำนะฮะเดี๋ยวผมก็จะต้อง เอาดินนี่กลบลงไปนะฮะแล้วก็เขาจะมีพื้นที่ แหมเยอะอยู่นะในการที่จะเอาดินมูนี่มาปรุงแล้วก็ทำเป็นแปลงๆไป ก็คือทำให้เป็น แปลงง่ายๆครับ ก็ ใต้ต้นไม้นะเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับลักษณะเดียวกันครับ สาเหตุที่ผมต้องทำใต้ต้นไม้ก็เพราะว่าอันมันจะได้ช่วยบังแดดให้กับ ก้ามม่วงตัวเองนะเพราะว่าเขาบ่มีโรงเรือนเพาะชำ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาบ่มีหลังคาเขาก็ต้องจำเป็นต้องใช้อาศัยลมไม้ปืนเก้าไม้ เป็นตีบดบังนะฮะก็เอาไว้เดี๋ยว ถ้ามีงบประมาณ เข้ามาสนับสนุน ก็ค่อยๆขยับขยายไปครับตอนนี้ก็คือทำเป็น โมเดลโครงสร้างรูปแบบ ไว้ก่อนว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่า 100% ทำได้แน่นอนครับเพราะว่าเราได้ทำมาแล้วจากการเพาะกล้ามะขามแล้วก็กล้าไม้อื่นๆตอนนี้เขาเริ่มมีกล้าไม้เยอะละผมคิดว่าปีหน้ากล้าไม้ของเขาจะหนักกว่านี้แหมหลายเต้าครับผม แล้วก็ นี่ฮะเริ่มเซตระบบคือลงรูปลงรอยโครงการปลูกผักแลกป่าต่อยอดมาถึงโครงการ G-Folk รักหนองเล็งซ้ายต้นไม้มีจื่อครับก็เดี๋ยวคิดว่าโครงการนี้น่าจะมีอะไรอย่าง ดีๆเข้ามาแน่นอนนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นครับเพราะว่า คิดว่าชาวอำเภอแม่ใจทุกๆคนทุกๆท่านคงบ่มีไผอยากจะให้หนองเล็งซ้ายของเขา อยู่ในสภาพที่เต็มไปด้วยกองดินนะฮะเพราะฉะนั้นในการฟื้นฟูจำเป็นจะต้องมีก้าไม้จำนวนมากแล้วก็ ต้องใช้กำลังคนจำนวนมากในการลงไปช่วยกันปลูกตัวนะฮะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ ติดตามโครงการนี้ คือทราบเป็นแหมขั้นตอนหนึ่งนะแต่ มีแหมโครงการหนึ่งครับก็คือ G-Folk ฟุตบอลของเขาครับหลังจากที่ผมได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลเยาวชน พะเยาเกมนะฮะที่โรงเรียนดอกคำใต้ประมาณ วันสองวันก่อนนะฮะ ก็ได้พบปะกับอันสมาชิกฟุตบอลแล้วก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอการแข่งขันของ น้องๆเยาวชน ลงกลุ่มหลายกลุ่มนะให้สมาชิกได้ฮู้ได้หันกัน แล้วก็หลายคนครับได้หันแล้วก็ถามว่า สนามฟุตบอลของหนองเล็งซ้ายเสร็จหรือยังเมื่อได้จะเสร็จเมื่อได้จะเข้าไปเล่นได้นะฮะ จริงๆแล้ว สนามของเขามัน ยังบ่สมบูรณ์เต็มร้อยครับแต่ก็ถ้าตัดหญ้าแล้วก็สามารถเล่นได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้กิจกรรมของเขาบ่สามารถจัดได้เตี่ยเพราะว่าหนึ่งเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับทางอำเภอก็ยังบ่ปล่อยให้ มีการร่วมตัวกันอย่างง่ายๆนะฮะแต่จริงๆแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาแวะแอลมาเล่นก็ได้อยู่นะเพราะว่าเขาจัดบ่ได้จำนวนบ่ได้นักแต่ใดนะฮะเพียงแต่ว่ามันมีงานหลายๆอย่างที่ช่วงนี้ผมต้องทำอยู่นะฮะ นอกจากจะเป็นเรื่องของเพาะกล้าไม้แล้วนะมันก็จะมีในเรื่องของ นี่ฮะสภาพด้านหน้าบริเวณของสำนักงานของเขาแล้วก็รอบๆข้าง มันยังมีการขุด ลอกหนองเล็งซ้ายอยู่นะเพราะฉะนั้น ถ้ามาช่วงนี้อาจจะดูแลสมาชิกได้บ่เต็มที่ครับเนี่ยสภาพสนามณตอนนี้นะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เป็นตัดหญ้าให้เขาแล้วก็นี่ครับสภาพ ก็พอเล่นได้อยู่พื้นสนามนี่อาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อตะปุ่มตะปำเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตหน่อยนะว่าคนติดตาม G4 ฟุตบอลเนี่ย G4 ฟุตบอลตกลงมันจะมีได้หรือเปล่านะจะทำได้หรือเปล่าเสร็จหรือยังนะ สภาพสนามโครงสร้างเขาก็วางไว้เรียบร้อยนะ นี่ฮะ ส่วนภูมิทัศน์ต่างๆนี่มันอาจจะบางงามเตี่ยนะฮะก็ ถ้า สมาชิกมาแอลก็อยากให้ประทับใจในบรรยากาศตัวฮะเพราะตอนนี้ เรื่องของการขุดการพัฒนาก็ ยังดำเนินกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะพาไปพอตั้งข้างนิดนึงครับว่า ข้างสำนักงานข้างๆสนามของเขาเป็นมีการขุดลอกอย่างจะได้พ่องนะ ยังได้มีโอกาสปาสมาชิกได้ดูเตี่ยนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างในอนาคตนี่ก็จะมีการปรับภูมิทัศน์คือมองทะลุไปหา น้ำได้นะตอนนี้ก็ยัง เต็มไปด้วยต้นไม้ วัชพืชอยู่นะฮะ นี่ต้นมะนาวเขาก็ออกหน่วยแล้วนะฮะ ต้นน้อยเดียวนะฮะ นี่ครับการขุดลอกหนองเล็งซ้ายเฟสที่4ครับเป็นการ ขุดลอกบริเวณปรับภูมิทัศน์บริเวณ แอ่งน้ำที่ทำประปานะฮะ สังเกตว่า เนี่ยการทำงานของกรมชลประทานก็ดำเนินอยู่นะฮะ นี่ ช่วงนี้ก็มีฝนลงมาเป็นครั้งคราวก็ทำให้ ต้นหญ้ามันยาวเร็วน้อยนะ สำหรับแปลงผักของหมู่แม่ๆตอนนี้ผมงดกิจกรรมของหมู่แม่ๆไปก่อนนะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็สถานการณ์โควิดตัวนะหมู่แม่ๆเพิ่นอาจจะลำบากในการ เข้ามาร่วมกิจกรรมก็เลย ให้เพิ่นพักไปก่อนนะ นี่ฮะ แปลงผักก็เลย รกร้างแบบนี้ไว้ แต่ใจปัญหาครับเพราะว่าตอนนี้ผม วางผัง บริเวณที่เป็นแปลงผักไว้เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้น ดินที่เราปรุงไว้เนี่ยมันยังมี ปุ๋ยอะไรอย่างอยู่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวมีการไถพรวน ปรับพื้นที่เล็กน้อยก็จะสามารถเอาผักมาปลูกได้เหมือนเดิมเดี๋ยวรอให้ฝนตกแต่ก่อนนะรอหน้าฝนนะฮะ นี่ครับ สมาชิกหลายๆท่านก็ห่วงอยู่ว่าโครงการปลูกผักแลกป่าจะเป็นจะได้ต่อ บอกได้เลยครับว่ายังทำต่อได้ครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมในเรื่องของเพาะกล้าไม้ตัวฮะ ก็ ถือว่าปีนี้มีอย่างอัป เกรดขึ้นมาแหมเยอะเลยครับ รอให้เสร็จระบบเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวระดมทีมเข้ามาทำต่อแหมยังได้อย่างแน่นอนครับ อันนี้มันก็จะมีการขึ้นแปลงไว้เรียบร้อยครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้พรวนปลูก ระบบน้ำเขาก็เซตไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็เซตหลังจากไถพรวนเซตก็มาเซตใหม่นะฮะ แล้วก็ พืชต่างๆที่เขาปลูกไว้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะฮะ นี่ผักมันค่อนก้อมนะฮะนี่ ผมไม่แน่ใจภาษากลางห้องพักเนี่ยมะลุมนะฮะ ต้นมะลุมครับอันนี้มันจะโดนแมงกินหน่อยเนี่ยหยอดใบมัน ผักเซียวครับกับต้นใหญ่ละเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการแต่งกิ่งนะฮะ การดูแล พวกต้นไม้กล้าไม้ บ่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่าหลังจากที่ผม ได้มาทำ ที่หนองเล็งซ้ายแห่งนี้ก็รู้สึกว่าตัวเก่าก็จะได้คลุกคลีกับอัน กล้าไม้ต้นไม้ต้นผักอย่างนักนะฮะแล้วก็จะเริ่ม เข้าใจนะเริ่มเข้าใจระบบนิเวศหรือว่า เข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ต่างๆนักขึ้นว่ามันชอบดินแบบไหนลักษณะแบบไหนที่มันออกดีบ่ดีนะฮะคือผักแบบไหนปลูกลักษณะไหนง่ายผักแบบไหนปลูกยากประมาณนี้ก็เริ่มเก็บข้อมูลได้เยอะเลยครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการลองไถพรวนดูนะฮะถ้าเอา รถไถน้อยมาไถพรวนนะครับสังเกตว่าดินนี่จะ ล้วนซุยแล้วนะครับนี่ครับเป็นดินที่ปรุงแล้วเดี๋ยวใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวลงไปก็สามารถปลูกได้แล้วนะฮะ พื้นที่ทั้งหมดนี่ที่มีขึ้นยาวนี่เป็นลักษณะเดียวกันกับนี่ กันนี้ก็อัปเดตให้ สมาชิกที่ติดตามวูดบอลได้ฮู้ได้หันกันตัวนะครับว่าสนามวูดบอลของเขานะครับนี่ครับเดี๋ยว ปรับภูมิทัศน์รอบนอกเรียบร้อยตั้งไหนเซตใหม่เห็นเรียบร้อยก็ ว่างๆก็แวะมาตีได้ครับถ้าซีเรียสเรื่องภูมิทัศน์รอบๆนะครับเนาะว่ามันจะลกจะได้แต่คิดว่าสนาม หญ้าหนุ่มแน่นอนครับนี่เพียงแต่ว่าอาจจะมีหลุมมีบ่อเล็กๆน้อยๆ ก็เป้าหมายของเขาก็คือ ต้องมีสนามฟุตบอลเกิดขึ้นที่หนองเล็งซ้ายของเขาครับทุกๆอย่างที่ผมทำตั้งแต่โครงการปลูกผักแลกป่า บ่ว่าจะเป็นปลูกผักแลกป่านะครับหรือว่าจะเป็นอันวิจัยไข่น้ำหรือจะเป็นโครงการ G-Folk รักหนองเล็งซ้ายต้นไม้มีชื่อนะล้วนแล้วแต่จะเป็นองค์ประกอบของ สนามฟุตบอล หนองเล็งซ้ายเป็นสนาม G-Folk ฟุตบอลของเขาในอนาคตผมเชื่อว่า พื้นที่ที่หนองเล็งซ้ายเปิ้นทำการขุดแล้วก็มีดินกล่องดินใหญ่โตมโหฬารนี่มันจะต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสมที่เขาสามารถทำเป็นสนามที่ สามารถจัดเป็นรายการใหญ่ๆในระดับประเทศได้ผมเชื่อว่าจัดเป็นระดับประเทศได้ครับเพราะว่าพื้นที่หนองเล็งซ้ายกว้างมากแล้วก็ช่วงนี้ อยากได้ตรงไหนก็ไปเล็งๆไว้ก่อนครับเดี๋ยวหาต้นไม้ไปลงแล้วก็หาหญ้ามาปลูก คงจะใช้งบประมาณมหาศาลครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าต่อยอดจากตรงนี้ไปเรื่อยๆ ระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีผมว่าสนามหญ้า แหม 2-3 ปีน่าจะมีสนามหญ้าที่ทำเป็นสนาม G-Folk ฟุตบอลได้อย่างแน่นอนครับผม เชื่ออย่างนั้นครับผมแต่ตอนนี้สนามที่เขามีหญ้าอยู่แล้วนี่ครับผมต้องห่วงครับสนามซ้อมสนามแรกของเขา เนี่ย เดี๋ยวแหมน้อย ต้องเซ็ตให้เร็วครับถ้า สถานการณ์โควิดดีขึ้น แล้วก็ ทุกอย่างเริ่มเซ็ตตัวได้มีตีกินตีนอนพัก ตีแอลให้กับสมาชิก พร้อมที่จะดูแลสมาชิกได้อย่างประทับใจแล้วผมจะเชิญทุกๆท่านมา ร่วมทดลองเล่นเกม G-Folk Football สนามนี้สนามแรกครับผมถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ